สบายดีพี่น้อง ถือคู่ถือแข้งถือไปโคมพี่น้องเลยสบายดีป่ะลูกไหม
สวัสดีปะลูก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปเยี่ยงนางแมงจักจั่นพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปหาเลาะป่าเลาะดงพ่อแม่พี่น้อง
พันไปอันนี้
มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านดอนยานุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จัน แม่เขากำลังไป
เมืองชนเนาะ มื้อนี้บ่าวขวัญสิพาพี่พาน้องไปหาเลาะเยืองนางแมงจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง
สองคน
กิโลก็สิแพงแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยต้องออกหากินเองพ่อแม่พี่น้อง ดันด้นมาแต่บ้านนามุงพู้นแหละ มาหา นางแมงจักจั่น หาก็มาฮอดหว่าง แปดโมงแลงๆนี่พ่อแม่พี่น้อง ประมาณยี่สิบนาฬิกา สามสิบกว่านาทีพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดบ้านน้องมวยเนาะ พอเราเดินทางมาแต่ บ้านก็ประมาณ
ใช่มอกัน
สิบแปดนาฬิกา ตรงพ่อแม่พี่น้องมาแต่บ้านนามุงเนาะ เอาไผ คือบ่หุงล่ะ น้องมวยก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
มันก็เลิงหัว เดี๋ยวได้ ใช้บนไตนะ
อืม
นี่
อืม
นี่บ่
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาเนืองนางจักจั่นมารอลุ้นรอส้มกันว่าสิได้บ่เนาะ แมงจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้นั่น
สั่งเข้ามาได้เนาะ
มือ
อันนี้ก็สิเป็นปีเก่าปีเดิมพ่อแม่พี่น้องปีกายนี่บ่าวขวัญก็มาหาเนื่องกับน้องมวยเพิ่นก็โอ้ยได้หลายพอสมควรแต่ว่าปีกายนี่ก็สิเป็น อันที่ ปีแต่งงานเฮาเนาะน้องมวยเนาะ แต่งงานระหว่างบ่าวขวัญและกับน้องมวยพ้อกันแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันเลยแมงจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง
แม่จะจัน
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้สิเป็นขาบที่มันหลอกขาบออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตัวที่มันหลอกขาบออกไปกาบมันอะไรพี่น้อง นี่พี่น้อง
มาเบิ่งแจ้งกันพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวหาสิหาโตบ่ทันได้เป็นปีกให้พี่น้องเบิ่งอันนี้มันออกปีกเลยนี่มันอะไรเลย
เบิ่ง ไปพ่อแม่พี่น้อง
มือสามารถก็ออก
หากันเลยบัดนี้ พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อาดนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ มันจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง บ้านน้องมวยก็สิมีอัน งานพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบุญบ้านน้องมวย
บุญบะบุญประจำชาติ
เป็นแน่แมงจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง เป็นได้น้องมวย
เนี่ยพี่น้องโตบ่ทันได้เป็นน่ะนะ
เอามาเด้อ
โตโตบ่ทันได้เป็นเป็นนั่นเป็นปีก มันก็สิต่างกันตัวนี้ในสิกินแซ่บพี่น้อง ตัวนี้เป็นปีกแรกมันก็คือว่าสิเป็นแม่จักจั่นที่บินหั่นแหละพี่น้อง
ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อมีปี
เอาไหม
ใช่ไหมครับ
พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องน้องมวยมานคัก อืม
ส่วนลายขอแต่แบบนี้เนาะ
บ่แจ้งต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
แต่ละสามตัว
น้องมวยพ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้กำลังรอคาบออกแต่อันนี้พี่น้อง กำลังหย่อนหัว ถ้ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวสิหาง่ายเนาะบ่าวขวัญ
แม่น
สามตัวสดกันเลยพี่น้องมาเบิ่งกันสิ คุณเฮาไปทางไหน นี่หนึ่งสอง
อ๋อ
นี่
สุดยอดพ่อแม่พี่น้องหมานคัก
นี่ พี่กายนี่เห็นสิมวนเนาะพี่กาย
พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดสองโตพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่แบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวนางอ่อนมันนี่ก็สิแพงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็หาอยู่แถวนี่แหละแถวอัน ใบไม้เนาะ แถวต่ำมันนี่พอมันออกต่ำพ่อแม่พี่น้อง แถวเหงาไม้ เดี๋ยวบ่าวขวัญก็เอาสิเอาไพ่โทรศัพท์นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเยื่องเอา พอไพ่เฮามันเบิดแล้ว ป๊าดน้องมวยก็เพาะพ่อน้องมวย อ๋อตัวที่สองว่ะพี่น้อง เรียนติดกันเลย
นางนี่สิแพงเด้อพี่น้องหัวนางมันอ่อนกินแซ่บพี่น้องเรียนเอามวยได้
มึงน้องมวย
ออกมาเมื่อกี้
อืมหลายตัวอ่ะเดี๋ยวบ่าวขวัญถิ่มใช่น้ำ
หวยกาบมันก็เอา
อ้าวกับพอดีเป็นสามตัว
สามตัวนี่
ป๊าดตัว
ตัวนี้แป้นอะไรพี่น้องมันกกใหม่ดู <laughs>
นี่นะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิอยู่แบบนี้แหละเนาะ
อันนี้มันบ่ค่อยลายพี่น้องเลยเขาเจ้าก็เลยแยกกันไปหาอัน เงี้ยงคนละดอนเนาะควัน
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินตามบ้าน
มันนอก
บ้านนอกคอกนาพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยงู
สุขไกลฮะ
งูยังไง
อย่าไปใกล้ อ่ามันพองูพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปใกล้เด้อน้องมวยเด้อ คือไปชี้อันนี้อ่ะ
อย่าไปใกล้ค่ะทางย่างไป
อ๋องูสีนี่อย่าไปใกล้เด้อ อย่าไปล่ะ ไป
อันนี้ต้นไม้
ปะตัว
โอ้มันอยู่ในต้นไม้นี่ ปีนี้เงี้ยงเห็นหาพี่น้องคนมวนกันนะ
ปีกายนี่โอ้ยหลายแห้งพ่อพี่น้องประมาณตีหนึ่งตีสอง ขนาดเลยเนาะน้องมวย
เออเก็บต้นบ่ไหวเด้
เก็บจนบ่ไหว
นี่นี่นี่เห็นบ่
อ๋อเจ้าผีก็เห็นนี่แหละนี่ บ่าวขวัญหาขออนุญาตพ่อพี่น้อง ไผบ่มีน้องมวยเพิ่น
ในใจในใจน้องมวยน่ะมักแบบนี้พี่น้องมันมีน้ำหนัก แต่ก็กินแซ่บ เห็นบ่เบิ่งก็สิคืออันนั้นมันสิคือเอ้อ สิคืออิหยังก็ฮ้อง ตัวหลอกขามัน
ปีกายเนี่ยบ่าวขวัญมาย่องเอาแถวนี้พ่อพี่น้องป๊าดหลายโพดหลายโพ ทางบ้านบ่าวขวัญก็จนติดใจพ่อพี่น้อง มันแซ่บเนาะ สำหรับนางอ่อนมัน ราคาก็สิตึงๆแน่พ่อพี่น้อง
เจออีกแล้วจ้า
ใช่ฮะ โอ้ยพออยู่น้องมวยหั่นนะ
นี่ก็ต่ำๆนี่พี่น้องว่ามันอยู่ตามต้นไม้
นี่มันสิอยู่แบบนี้แหละนี่
อย่างมันอยู่สูงกะเฮาเย็กเอากับเทิงพี่น้อง
เอาแล้วกับป้าจะขาบมันอยู่พ่อพี่น้อง <laughs> ป๊าดไผคนที่น้องมวยนะ คนกำลังมาพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
น้องมวยจะมาเห็นดีใช่ป่ะคุณหมานคักน้องมวย พากันมาพี่น้องมา มาดอนยานุ่ง สามพ่อ แม่ลูกเนาะ
นี่เห็นอีกแล้ว
โอ้ยเผื่อพี่น้องเอ้ยเผื่อสิมาฮอด
เป็นขา
จนมืดเนาะ มาแล้วครับ พอมาฮอดแล้วก็นี่แหละ เขามาดอนเลยเผื่อพี่น้องหาอยู่หากินเลย
หมูได้ใช่ไหม
แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ โอ้ยตัวนี้คือสิติงๆเบิ่งมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง คือเห็นติงๆอุ้ยแม่นพ่อพี่น้องบ่ควันเนื่องไพ่โทรศัพท์มาบ่เห็นติงๆนี่พ่อพี่น้อง ตัวนี้ก็สิแซ่บ ป๊าดพ่อพี่น้องบ่แม่นโคบ่แม่นไพ่สังในพ่อพี่น้องนะ ไพ่เพิ่นมาหาเนื่องแมง นางแมงจักจั่นพ่อพี่น้อง อุ้ยบางนี่มีเหี่ยวแมงจักจั่น ป๊าดมีแต่ขี้ฝุ่นพ่อพี่น้องจะได้ก็ต้องขอโทษขออภัย โพดพ่อพี่น้อง โพเพิ่นมาเนื่อง อันนั้นก็สิเป็นน้องมวยกับหลานเนาะ คันเปิดแฟกก็ มีแต่ขี้ฝุ่น ไปพ่อพี่น้องเฮาก็ได้หากันต่อไป
จำเห็นนี่แหละสำตาเห็นนี่แหละนี่จำเห็นตานี่นะ
ป๊าดโธ่ ขนาดเลยเนาะใส่แสงโซลาร์เซลล์พุ่นนะ
เออยังบ่เห็นเดี๋ยวนี้
<laughs> เนาะ ไปไปพี่น้องหากันบัดนี้ <laughs> โพดเนาะปีกายนี่คือลายแท้ คือว่ามันบ่ทันออกนาบ่ คะแนนนี่ก็สิได้พากันกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้น้องมวยกับบูป่าอยู่อื่นๆอยู่พ่อ วังงูเด้อ เอาเลยพ่อพี่น้องบ่าวขวัญกสิลาพี่และน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาพ่อพี่น้อง หาอยู่หากินตอนกลางคืนก็สิมั่วๆแน่พ่อพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเทียนภาพมั่วเนาะเฮาก็จะได้กลับกันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยจะได้กลับกันโอกาสหน้า ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพ่อพี่น้องเฮาสิได้ไปหาอยู่หากินคือเก่าพ่อพี่น้องบ่าวขวัญก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคลิปดีๆพ่อพี่น้องเนาะ จะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งพอกันโอกาสหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดี